ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องนะครับ วีรกรรมสมัย เด็กๆนะครับ นะครับผู้ใหญ่ฟังให้ดีนะครับ ผู้ใหญ่ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ซึ่งมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ที่ เด็กๆเนี่ย ก็ จะตามผู้ใหญ่นะครับจะตามผู้ใหญ่ คือจะเห็น อะไรที่เขาเห็นเนี่ย ถ้า ไม่ได้รับการแนะนำอย่างที่ดีนะครับคือเด็กเขา จะตามนะครับจะตามนะครับเหมือนกับเรื่องนี้ครับ เหมือนกับเรื่องนี้เลยเหมือนกับที่เกิดกับผมในสมัยตอน เด็กๆนะครับ ซึ่งในหมู่บ้านผมเนี่ยมันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ และเป็นบ้านชนบทเนี่ยเวลา เขา ฆ่า สัตว์ที่แบบใหญ่ๆนะครับเขาก็ จะมารวมกันช่วยกันทำนะครับก็คือสมมติว่าอ่าบ้านนี้เขา อ่าเชือดวัวหรือเชือดหมูอย่างเงี้ยเขาก็ มารวมกันนะครับก็เขาก็จะแบ่ง แบ่งให้ใครแบ่งให้ แบ่งให้ชาวบ้านเนี่ยอ่า มาซื้อแบ่งให้ชาวบ้านมาซื้อ ก็จะมีผู้ใหญ่ครับที่ อ่ามาทำ แบ่งเป็นกิโลกิโลกิโลแล้วก็ขายและทีนี้ เด็กๆก็จะมาจะมาดูด้วยช่วงที่ผู้ใหญ่เขาทำนะครับเด็กๆก็จะมาดูนะครับ เกือบทั้งหมู่บ้านแหละครับเด็กๆก็ รู้ว่าวันนี้อ่าพ่อเราไปซื้อเนื้อวัวมาพ่อเราไปซื้อเนื้อหมูมา ก็เด็กๆก็มาดูด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ ผมก็ จำจำไว้และทีนี้ ผมก็ได้เลียนแบบ นะครับ ก็จะมี มีวันหนึ่งนะครับก็ ผมไปเห็นนะครับ จะมีสัตว์เลี้ยงนะครับผมจะไม่บอกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงอะไรนะครับ ทีนี้ผมก็ พาเพื่อนไป ไม่ใช่บ้านผมนะครับบ้านผมไม่มี <laughs> ช่วงนั้นบ้านผมไม่มีทีนี้ เอ่อซวยที่ว่าผมไปลงที่ บ้านของน้านี่ก็คือน้าจำได้อย่างดีถ้าผมเล่าเรื่องเล่าเรื่องนี้ไปเนี่ยน้าเนี่ย รู้รู้เลยนะครับรู้เลยสมัยเด็กๆไอ้ทีนี้ผมก็ไปบ้านน้าไอ้ทีนี้วันนั้นน่ะ น้าไม่อยู่หลายตัวนะครับสี่ห้าตัวนะแต่ว่า ตัวนั้นน่ะมันก็ยังเล็กอยู่นะครับมันยังไม่โต ผมก็พอจะสู้ได้ครับ <laughs> เพราะมันยังเล็กอยู่นะครับจับ จับมากับเพื่อนว่าผมก็จำไม่ได้ว่าเพื่อนประมาณสักกี่คนได้นะ มันจับมา ไอ้ทีนี้ผมก็ จัดการเลยครับ <laughs> จัดจัดการเลย สี่ห้าตัวไม่เหลือ เสียตัวไม่เหลือเลยครับแบ่งเหมือนกับ เหมือนกับ อะไรว่าอะไร เหมือนกับ พี่ๆเขาเลยเหมือนกับพ่อแม่เลยแบ่ง จากสัดส่วน ผ่าท้อง นะครับ เรียบร้อย แบ่งเหมือนกับผู้ใหญ่เลย แต่ที่ไปซวยก็คือ บ้านน้าผมเลยซวย <laughs> เพราะว่า เป็นสัตว์เลี้ยงของบ้านเขาเออนะครับอันนี้นะครับ ก็ขอโทษนะครับที่ที่นี่ด้วยนะครับน้าเนี่ยแต่ว่าน้าก็ไม่ได้ว่าอะไร นะก็ไม่ได้ว่าแล้วเพราะเราก็ยังเด็กเนาะ ครับ โชคดีที่ว่าน้าไม่เอาเรื่องนะถ้าเอาเรื่องนี่จบเลย <laughs> เข้าคุกนะครับ เออวันนี้ก็รอดมาได้ ครับผมครับวันนี้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ